สวัสดีคร
คัรับ
บเจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้อยู่ที่สนามยิงปืนภูผลินกับ ซี โอ พี่รวยจะเป็นครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
อ่าลากมาเป็นตากล้องด้วยวันนี้
<laughs>
เขาว่างมากเลย คิวงานว่างเต็ม
ใช่คิวงานว่างเต็มครับ
วันนี้ก็จัดตัวนี้มานะครับ นี่ทุกคน อันนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับปืนปลอดภัยนะ ตัวนี้ก็คือ KELTEC P สิบเจ็ด ครับ
ครับ
อ่าสเปคตัวปืนเนี่ยของตัวนี้ก็คือเป็นปืนขนาด จุดสอง สอง แอล อาร์ นั่นก็คือปืนลูกกรดนั่นเอง
ครับ
ทำงานด้วยระบบ blowback นะครับ ก็คือลูกเลื่อนถอยหลังมาประมาณนี้นะครับลำกล้อง สามจุดแปด นิ้ว
ครับ
โดยประมาณนะครับ ตัวนี้เด่นที่น้ำหนักตัวเบา สามร้อยหก กรัม
เบามาก
เบา
เบา เบามาก
เบา ใช่
<laughs> แทบลอยแล้ว
ใช่ใช่เบามากแล้วก็ตัวนี้ก็ทำงานด้วยระบบนกสับนะครับ มีนกสับอยู่ด้านใน
ครับ
คล้ายๆระบบของ Ruger พวก แอล ซี พีประมาณนี้
อืมที่มีนกเล็กๆสับ
ใช่ ก็จะมีเดินสปริง housing ตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าด้านท้ายเนี่ยมี
อ่าครับ
indicator อยู่ถ้าเราเหนี่ยวไปปุ๊บ
ครับ ดีนะ
จะหายไป ใช่ แล้วก็มี safe สองด้านทุกคน เนี่ย
ขึ้นลำก่อน
มี safe สองด้านนะครับ safe สองด้านประมาณนี้ เออ ดีอ่ะ ดี แล้วก็ศูนย์หน้า fiber optic จับศูนย์ยิงได้เลย จับศูนย์ยิงได้เลย ด้านหลังเนี่ยมีศูนย์นะครับ เป็นศูนย์อ่าใบเล็ก สามารถปัดซ้ายขวาได้บนล่างได้นะครับ
ครับดีมาก
ใช่ครับ ด้านหน้ามีราง Picatinny
ครับ
ติดไฟฉายติดเลเซอร์ได้
ใช่
ไกเป็นไก curve standard น้ำหนักไกดีมาก ประมาณ สองปอนด์กว่าถึงสามปอนด์
ได้
ดูนะ
ผมไม่ไม่เกินสาม
ใช่ ไม่เกินสามไม่เกินสามปอนด์ใช่ครับ
เบามากคือคือเบามาก
เบาทั้งปืนเบาทั้งไก
ครับ
เด็กยิงได้ผู้หญิงยิงดี ผู้ใหญ่ยิงชอบ
ยิงชอบเลย
เออเพราะว่าเป็นปืนฝึกหัดปืน home defense ก็ได้ หรือว่า camping อะไรก็ได้ตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ดีเลย เวลาปลด magazine นะครับ ง่ายทำคล้ายๆของ เอช เค ปลดอย่างเงี้ย
เพราะว่าง่ายนะนิ้วโป้งปลด
อย่างเงี้ย สองฝั่งใช่ปลดได้สองฝั่งด้วย
ใช่
อ่า
แล้วแล้วใบใหญ่ด้วยใบปลด
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นคันถอดประกอบปืนนะอยู่ตรงนี้ก็คือดึงลงแล้วก็ยกออกได้เลย
ครับ
ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ชื่อเขาคือ พี สิบเจ็ด
ครับ
ก็สิบเจ็ดนี่ก็บรรจุได้สิบเจ็ดนัดแต่ว่า magazine ได้สิบหกนะ magazine เป็นแถวเดียวสิบหกบวกหนึ่งในรังเพลิงก็เป็นสิบเจ็ดพอดี
ครับ
ประมาณนี้นะครับก็เป็นค่ายฝั่งจากอเมริกา KELTEC ก็รู้กันอยู่ว่าค่ายนี้ล้ำมากในการออกแบบปืน กลุ่มกระสุนเนี่ยจุดสอง แอล อาร์ นี่ก็เป็นปืนโกงหมดแล้วยิงยังไงก็กลุ่มอย่างเงี้ย
ครับ เพราะมัน recoil น้อยมาก
ดูไว้นะ รู้นะผมพูดไว้ก่อนนะกลุ่มแค่นี้ กลุ่มไม่เกินสองนิ้ว
<laughs> ครับ
อ่านั่นแหละครับทุกคน แต่ซ้ายขวาไม่รู้นะต้องต้องไปยิงดูก่อนเพราะว่าปืนใหม่ๆออกมาจากโรงงานเลยผมก็เอาไปยิงเลยนะยังไม่ได้ปรับอะไร
ต้องต้องลองดู ครับ ครับ
โอเควันนี้ก็เลยยิงเพจเล่นยิงทดสอบมือเดียวทดสอบสองมือ
ครับ
แล้วก็ให้ผู้ทดสอบลงมายิงเล่นกันว่าจะเป็นยังไง นี่ KELTEC พี สิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับไปพี่โอเคครับต่อไปก็มาลองเจ้าตัวนี้นะครับนี่ พี สิบเจ็ด นะครับ เป็นปืนจุดสองสอง แอล อาร์ เพื่อการกีฬาและการฝึกฝนนะครับ อ่า ลองดูกันนะครับด้วยกระสุน ซี ซี ไอ นะครับ นี่ ลองดูนะครับ ยิงที่ระยะสิบเมตรตรงนู้นนะครับดูเป้านะครับแต่กล้อง เราค่อนข้างที่จะเอาเป๊ะทุกช็อตนะครับ มา แมกกาซีนแถวเดียวนะครับการติดขัดค่อนข้างจะน้อยมาลองดูก่อนว่าจะเป็นอย่างที่ พูดหรือเปล่านะครับ อ่าตัวปืนเบามากครับทุกคน มา เฮ้ย มันลั่นไปเลยอ่ะไกลดีมากเลยอ่ะ ขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ชอบมากเลยอ่ะคือเขาลั่นไปเลยอ่ะกลุ่มกระสุนยังไม่เห็นนะเดี๋ยวไปดูด้วยกันเพราะว่าเล็กมากนะครับ <laughs> แอบกินมาทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ กลุ่มกระสุนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักชุดหนึ่งลองดูว่าจะเป็นยังไงไกลเบาเกินไกลใช้ได้เลยครับมาลองดูอีกชุดหนึ่งครับต่อไปก็ทดสอบในชุดที่สองนะครับเหมือนเดิมนะครับ ซี ซี ไอ Minimax นะครับ อ่าแต่ผมว่าชอบเจ้าตัว เอส บี ซะมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้อาจจะแรงไปหน่อยกลุ่มอาจจะบานนิดนึงนะครับ มาผมก็ถนัด เอส บี ซะมากกว่า มาเมื่อกี้เราก็ปรับสูตรเรียบร้อยนะครับมาลองดูว่าจะมาทางขวาได้อีกไหม ยิงจบนะครับอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นไปดูกัน อาจจะไม่มาเลยก็ได้ มา <laughs> ไม่มาซ้ำที่เดิมเลยทุกคน มานิดเดียวเออ โอ้โอเคครับก็กลุ่มก็ได้ประมาณนี้แหละทีนี้ปืนน้ำหนักเบา จะยิงสองมือก็กระไรอยู่ ก็ลองมือเดียวไปเลยแล้วกัน มามือเดียวระยะสิบเมตรนี่แหละอ่ะลองดูนะครับ อืมยิงจบแล้วกลุ่มก็โอเค แต่ก็ยังซ้ายอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ดูกลุ่มนะครับโอเคมากทุกคนคือ อันนี้ยิงมือเดียวแล้วนะ โอเคนะ เนี่ย อันเนี้ยสองมือสิบนัดนะครับสองมือสิบนัดอันเนี้ยมือเดียวนะครับมือเดียวห้านัด โอเคอะปืนใช้ได้เลย นะครับต่อไปขอทดสอบดูการติดขัดบ้างสิบนัดดูว่าจะติดขัดไหมต่อไปก็มาดูอาการติดขัดนะครับสิบนัดนะดูว่าจะติดขัดไหมปืนจะผ่านไหมปืนใหม่ๆเลยนะแต่ลื่นมากทุกคนบอกเลยว่าลื่นเนี่ยลื่นจริง ลื่นจริงเนี่ยจริงไกลก็ดีนะครับทุกคนมาลองดูสิบนัดนะครับ อ่ะพร้อมนะครับ อ่ะ อ่าติดนะครับไม่ป้อนนะครับหนึ่งนัด อ๋อไม่ใช่มือผมไปโดนคันค้างสไลด์ขออภัยครับ อ่ะต่อครับต่อต่อขออภัยครับ โอ้ไม่พลาดสักนัดเลยครับผม ดีมากเลยครับ ต้องขออภัยด้วยครับเมื่อสักครู่มือไปโดนคันค้าง <laughs> ไปผลักโอ้โหไม่เป็นไรครับแต่ก็ดูแล้วไม่ไม่ติดขัดนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นปืนที่ดีพอสมควรกลุ่มก็ใช้ได้ไกลก็ดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรื่องไงเราไปสรุปกันครับต่อไปก็มาลองแข่งกันเล่นๆนะครับก็ผมไม่ได้ถนัดยิงเร็วหรอกแต่ก็ปืนมันดีอ่ะก็ต้องลองนะครับนี่มา ลองดูอ่ะ โรเลดี้นะครับ โอ้นัดสุดท้ายเฉียดแต่โดนนะ โดนนะโดนนะนัดสุดท้ายโอเค อ่าเวลาอาจไม่ดีเท่านักกีฬามืออาชีพนะครับแต่ก็มาลองเล่นเล่นกันโอเคครับต่อไปเราก็ได้แขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับนี่เราก็ไม่รู้จักชื่อเสียงเหมือนนามหรอกเราก็ลากไปยิงเลยนะครับ ได้สไตล์ของช่องสารแหนกันมานะคือเห็นใครไม่รู้จักไปยิงก่อน มาลองดูว่าคนที่ไม่เคยยิงเลยเนี่ยกับระยะสิบเมตรยิงเพจจะได้ไหม
โอ้โฮ
เนี่ยดูเพจตรงนู้น อ่าหนุ่มๆจะได้อายกันหน่อยทีนี้สาวยิงดีกว่าแน่นอน มา
ไป <laughs>
นะครับ อ่านะครับ จับเลย
ขออนุญาตนะคะ
อ่าครับผมโอเคนะครับเห็นศูนย์แล้วยิงได้เลยนะ อืมโอเคครับอ่าหมดแล้วครับ เป็นไงครับนุ่มไหม
นุ่มค่ะเบาสบาย
ปืนดีเนาะ
ปืนดีมากจริง ๆ <chuckles> ผู้หญิงยิงสบายเลยค่ะ
อืม
ยิงสนุกค่ะ ยิงสนุก
เนี่ยบอกแล้วเบาๆผู้หญิงก็ยิงได้โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนะครับโอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับก็ทดสอบไปแล้วพี่รวย
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงถามเลย
ยิงผมว่าความรู้สึกนะเบากว่ายิงบีบีกันอัดแก๊สอะ
เออใช่ใช่ใช่เบากว่าเยอะแล้วก็
เบากว่าเยอะ
น้ำหนักทุกอย่างค่อนข้างที่จะดีดีมากๆเลยทั้งตัวปืนก็เบานะอันนี้ปืนเกลียร์ด้วยนะครับ
ใช่ recoil แบบน้อยมากอะพี่
ใช่ recoil น้อยมากไม่มี recoil เลยยิงเล่นได้เลยแล้วก็ให้ไปศูนย์
ใช่ฮะ
fiber optic มา
อืมมองชัด
มองชัดใช่ครับยิงเร็วยิงนี่สนุกได้เลยนะครับวันนี้
วันนี้ปืนดีนะแต่คนยิงไม่ดีเอง <laughs> มือสั่นไม่ได้กินข้าว
<laughs> ก็ยังไม่ได้ชินกับปืนเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกช่วงต้นคลิปว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนใส่เกลียวได้
<laughs> ใช่ใช่ฮะ โอ้ลำแค่นี้ใส่เกลียวได้ด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ต้องสืบต่อนะว่าเกลียวไปทำอะไร
เฮ้ย อ่าไม่ต้องสืบ
ใส่ปลอกลดแสงใส่ปลอกลดแสง
บ้านเราใส่ได้ใส่ได้ปลดแสงใส่ได้
ใช่ ต่างประเทศจะใส่เก็บเสียงแต่ว่าเราไม่ได้นะครับทุกคนผิดกฎหมายนะบอกไว้ก่อนนะอย่าไปทำนะ
ครับ ใช่ห้ามหามาใส่เด็ดขาดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับตัวนี้ก็พี่รวย
ครับ
ก็สวัสดิการของการปกครอง สี่ปลายปลาย
โอ้
แล้วถ้าเทียบกับ Glock สี่สิบสี่ก็คือ feeling เป็นไงบ้าง ให้ตัวไหน
ก็ให้ตัวนี้
ให้ตัวนี้เหรอ
ผมใช้ก๊อกอยู่แต่ว่าใช้ตัวให้ตัวนี้
อย่าอย่าโกหกอย่าโกหกก๊อกอยู่ไหนก๊อกอยู่ไหน
จริงๆนี่
โอ้ใช่กล้องจริงอันนี้ก็พวกเราก็พูดในในเรื่องของความเป็นจริงในการใช้งานเนาะแล้วก็
ไก่เขาเบาอ่ะมัน มันหลุดง่ายอ่ะมันมันไม่ต้องมีสปริงมาดึงให้มันหน่วงไง
อืม ทั้งนี้ก็อยู่ที่สไตล์การใช้งานด้วย
ใช่ใช่ใช่
บางคนอาจจะถนัด Glock
ชอบใครชอบมันพี่
ใช่ใช่บางคนอาจจะถนัด Glock แต่บางคนอาจจะชอบตัวนี้แต่วันนี้เราก็
ใช่
ยิงให้ดูแล้วว่าโอเคมือเดียวก็ยิงกลุ่มเท่านี้เลยมือเดียวก็กลุ่มสองนิ้วไม่หลุดเลยแต่อาจจะมีซ้ายขวาหน่อยเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ปรับเดี๋ยวก็ลองดูอีกทีนะ
ครับ
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับสำหรับปืนนี่ KELTEC P สิบเจ็ด สวัสดิการกรมการปกครอง สี่ปลาย
คุ้มฮะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ